เสียงแคนแววดัง เพลินฟังเสียงกบเขียดร้อง วิหกนกกากึกก้อง เป็นทำนองของเพลงบ้านป่า ลมพัดไหวโบก โยกไพโอนเอ็นไป สวรรค์บน
สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคนจ้ามื้อนี้พี่แหลมมีวะมีของมาเซอร์ไพรส์
น้ำใจ
เอาอีพ่อ ไอ้อ้วนมาใส่พ่อ
มาสันมามาสันเป็นคนนึงฮะ
นายอ้วนมาใส่นายอ้วนน่ะอ้วนไปใส่ โอ้พ่อได้ไปเลี้ยงควาย โอ้นายทิ้งไปเลี้ยงควายเอาพี่น้องจ้าพอดีมีแฟนคลับเพิ่นส่งของมาให้ทีมงานอีสานรีวิวจ้าเป็นน้องชายสุดที่รักจากจังหวัดอุดรธานีจ้ะพี่น้องเพิ่นส่งมาแต่พูดอำเภอสางคอมจ้า โอ้ จังไดพี่แล้วมีกับทีมงานกะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ยังฮักและก็คิดฮอดคิดถึงอีสานรีวิวคือเก่าพี่น้องเอาไปแล้วเฮาก็สิไปเปิดอยู่พูนจ้าอยู่น้าแม่กองอันดับแรกพี่แล้วมีก็จะโทรหาน้องอุ้ยก่อนจ้า พี่น้องจ้าจำได้บ่อันนี้ก็คือนะของอ้วนควายดอนจ้ะพี่น้องนี่ อีพอแล้วดำน้ำเขาตะขึ้นว่างหันจ้า
จ้า
<laughs> น้องอุ้ย
จ้าจ้า
โยไซจ้าตอนนี้น่ะ
โอ้ยอยู่ป่าอยู่ขายางมาทั้งแขกกำลัง สิขึ้นสามเขาอยู่
เอาอยู่น้าไผ่
ทางยากอง
เอายายากองเด็กน้อยอยู่หลายคนบอ
บ่เห็นเด็กน้อย
เอายากองอยู่หันบอ
อยู่สามเขาน้ำกันนี่ละจ้าสามเขาคมปลา
สาม <laughs> มันเป็นจำนวนเถอะ เอาอุ้ยอยู่กับไผ่อุ้ยอยู่กับ
มันสวยคนหัวตัวมือสีหมดแล้ว
อุ้ยอยู่กับแม่กองสองคนเป็นบ่
แมน
พี่แลมมีแล้วไปเสื้อไพร
อีกแล้วเสื้อผ้าอีกแล้ว
<laughs> อุ้ยมีเด็กน้อยก็จะดีเถอะโอเคเอาเดี๋ยวให้เจอกันเท่านี้แหละครับโอ้เท่านี้แหละจ้า
จ้า
<laughs> จ้าดีจ้า
จ้า
ควายผู้ใด
อันนี้ก็เป็นควายของพ่อนบจ้า อีจื้น กับลูก จ้านี่ก็คือหนองหญ้าขาวนี่บรรยากาศดีดีเขาเขียวกำลังงามจ้ะพี่น้องเขาก็สิเดินทางไปหาน้องอุ้ยกับแม่กองจ้ะ มาฮอดแล้วพี่น้องปรากฏว่า ทางเขา น้าแม่กองเขาบ่ได้จ้าเขาก็เลยต้อง จอดรถไว้นี่ก็ต้องย่างเข้าไปจ้ะพี่น้องพากันเฮ็ดหยังเนาะ โอ้ยผู้บ่าวเล่นน้ำ <laughs> ผู้บ่าวสมัยเล่นน้ำ
ปะปะปะ
<laughs> ศิลาพานุ ป้าแหลมมีของมาเสื้อไผ่เด้อ เออให้ทายให้ทาย เดี๋ยวใส่ไปให้ย่ากองเปิดเด้อ โอ้ยมองนี่ตัวนี่แม่มองนั่น เด็กน้อยเล่นน้ำปีนั้น ม่วนว่าสั่น เอาพระวัดจ้า เขาสิไปมองไหนบัดเนี่ย
ไปนะพ่อใหญ่ป๋อง
โอ้เป็นอาปูป่องนะ พระวัดห้ามบอกน้องหุ้ยเด้อ ว่าพี่แลมมี่เนี่ยมีของขวัญมาเนี่ย ว่า เอฟ ซี เนี่ยส่งของขวัญมาจากอุดรธานี เป็น น้องซ้ายนั่นแหละจ้าเพิ่นเพิ่นขอบอกแนะนำว่าน้องซ้ายสันว่าน่ะแต่เพิ่นเป็น เอฟ ซี มาโดนแล้วจ้า อันนี้เพิ่นก็ส่งของมาให้หลายเติบ น้องอุ้ยบ่รู้แม่กองกับบ่รู้จ้าเด็กน้อยกับบ่รู้เอาไปไปกันเลยจ้า โอ้ย <laughs> แม่กอง อยู่จังใดเนาะ ป้าที่โท บ่ได้มานะโดนเติบ เขาคือทรงงามแท้ อุ้ย อืม
เห็นอุ้ยบ้า
โอ้ยเถียงน้ำเนี่ยคือเป็นตาฮักแท้ฮักบ่เนี่ย ฮักบ่เนาะ ยัน
แล้วจ้ะ
อืม โอ้ตัวอีหยังเนี่ย เขียดหรือกบ มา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 
น้าสามเขาซอยงาหัวตะถึงมา สภาพดูไม่ได้ดิเนี่ยมือเนี่ย
เอาแม่กองมาพอดี แม่กองมาพอดีป้าที่โท บรรยากาศท้องน้ำเนี่ยทุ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 
ก็จ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง
ทุ
กำลังล่างขี้ต้มอยู่บางงานน้องกับปักตรง
เฮียเด้ออย่าเฮียเด้อบรรยากาศดีบ่จ้าป้าที่โทพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
คักอีหลีจ้าเนี่ยมองมองควันคายจ้า มองควันคายอีหลีอีหลอ
เอาแม่กองมาจ้า
จ้าจ้า
โอ้คุณแม่มาแต่ใส่เนี่ย
คุณแม่มาจะไปสามเขาจ้า
โอ้มันจะไปสามเขา
กระเซอะกระเซิงแน่เด้อจ้าอุ้หัวตะถอดผ่าคอมหัวออกเดี๋ยว ม้วนหางนกไว้ก่อน
อุ้ยมาตามอำเภอเสริงสาง เดี๋ยวกำลังสางผมอยู่นี่เด้ออำเภอเสริงสาง
ม้วนนี่ก่อนจ้า หัวก็บ่ได้สาอันเอ้ยหัวก็บ่ได้หวี
จ้ะ
อุ้ยแต่บ่ได้บ่เนี่ยสภาพ
ได้แข็งแรงมาตรฐานค่ะ
ได้ใช่ไหมคะ
ค่อยๆมาแม่ อืม
ตกต่ำก็บ่เปียกดอก
แม่เสียว ไม่ค้ำใส่บ่เนี่ย
รับประกันโดยพ่อใหญ่ป๋อง
นี่
พี่น้องที่เคยได้ยินเพลงนั่นเมีย เพลงที่พ่อป๋องเราแต่งเองร้องเองนะที่พ่อวัดเปิดอยู่ในอัน คลิปที่พ่อโอดเอาควายออกจากคอกเมื่อเช้านะนั่นล่ะจ้าน้องซ้ายแม่กองแล้วเป็นผู้แต่งให้
พี่ชาย
พี่ซ้ายติแม่โอ้ยก็เรากระนาอ้อนน้องก็นึกว่าน้องซ้าย
เราเป็นเราเนาะ
อุ้ยรักสมัครแม่ยาอยู่เด้อ
อีหยังรับสมัครแม่ยา
เอาปุ้ยเป็นบ่าวเนาะ
โอ้
เป็นบ่าวตัวแล้วเป็นหนุ่มโสดลูกสองตัว
เมื่อนี้มีข่าวดีมาบอกจ้า
อะไรคะ
เมื่อนี้มี เอฟ ซี ส่งของมาให้อีกแล้วจ้า ช่วงนี้เลี้ยงเลี้ยง เอฟ ซี อันเพิ่นใจดีไหมแม่
ที่เป็นตาดีใจแท้
แม่กวางบักใหญ่พุ่นน่ะมา
ขอบคุณล่วงหน้าได้เป็นหยัง
มาแต่อำจังหวัดอุดร
จ้า
โอ้
โอ้ยให้ทายเด้อนะให้ทายว่าผู้ใดอ๋อ
เจ็ดดีดเดียวพี่เราก็ดังดอก <laughs> มีแหงแล้ว
มีไผอุ้ยอยู่หันน่ะ
อำเภอหยังจ้า
อำเภอสางคอม
สั่งคอนะ
แมน
โอ้มีผู้เดียว อันหายใจไว้เด้อจ้าเมื่อวานนี่ได้ยินข่าวว่าไปฉีดวัคซีนอยู่
เพิ่นส่งรูปมาให้เอื้อยเบิ่งอยู่หวานนี่เอ้ยข่อยส่งอันนี้ไปให้เจ้าเด้อซั่นว่าเนาะคิดฮอดเจ้าแฮงไปหากันบ่ได้ว่านะ
เราให้บ่เฮาเราฉีดวัคซีนนะถามเราให้เลยว่าเราให้บ่
หันไปถามเลยจ้าเนี่ย
ให้บ่เนาะลงพี่ให้บ่เนาะ ไปฉีดวัคซีนเนี่ย แม่ท่านได้กล้าฉีดอยู่
เพิ่นว่าเอ้ยบอกนะเด้อค่ะบอกนะเด้อว่าน้องชายฝากมาซั่นว่านะ
อืม
จ้ะเพิ่นบ่ให้ออกชื่อ
ขาดไอ้อ้วนเนาะ
จ้ะมาที่นี่ไปหาไอ้อ้วนแล้ว
อืมเห็นแล้ว
อีพ่อแล้วดำนะหัวกะแล้วไอ้อ้วนนั่นมีภารกิจไปเฮ็ดหยังอยู่เฮียน
อืม อืม
จ้ะอีพ่อก็เลยขึ้นงานนะว่าหันดำนะหัวกะแล้วซั่นว่านะ
จ้ะ
อืม
เอาอยากรู้ไปว่าในนี่มีหยัง
อยากรู้อยาก
อยากรู้แล้ว
อยากรู้
กล้องบักใหญ่นี่
อืม
อยากรู้จ้ะ
อุ้ยพุ่นน่ะ
อันนี้สภาพในการชุดทำงาน <laughs> พี่น้องบ่ได้เตรียมพร้อมอีหยังเลย
เสื้อไผ่คักเสื้อไผ่คัก
นี่แหละคือตัวแท้ๆของเขาล่ะ
จ้ะ
ชุดทำงานนี่ล่ะ
เอา ให้แม่กล้องเป็นคนเปิด
โอ้โห
จ้ะเอาให้อีแม่เป็นคนเปิดเอาอุ้ยอุ้ยต้องมาซอยอีแม่เดี๋ยว
อุ้ยเป็น
เปิดจังไหนล่ะอุ้ยแม่บ่เคยเปิด
พี่แหลม ไม่ได้เอาอย่างมาเป็นอุปกรณ์อยู่ใส่ละฮะ
ผู้เบิ่งได้ว่าอุ้ยจื้นอุ้ยเล่นน้ำอยู่อุ้ยเป็นนางเงือกอยู่มื้อนี้
ฮึเอากุญแจรถนี่ละเนาะแม่เนาะ
จ้าเปิดจุดใดมาแนวยังสิ
เพิ่นมาหามนั่งใกล้กันเนาะ
เฮาคนบ้านเดียวกันเนาะ
บ่เป็นหยังเฮาก็เอาเป็นตัวอย่างเพราะว่าเฮาเฮาบ่ใส่แมสเฮาก็เป็นตัวอย่างที่บ่ดีแล้วแต่ว่าเฮาอยู่บ้านเฮาบ่ได้ออกนอกพื้นที่จ้ะ
จ้า อืม
จ้ะอันนี้เราก็ใจดีใจดี
อืมอืม
เราก็ ส่งของมาหลายเติบ
อ๋อตัว
บ่แม่นมาม่าติเหืออยู่ในหั่น
อืม
มาม่าก็ถือว่าดีคือกันแหละอุ้ยดีมาก
จ้ะ อีหยังก็ดีเบิดเนาะ
อืม
เพราะว่ายุคนี้ยุคโควิดนะจ้ะต้องกินมา
ใส่ละ
เอา
แม่น
ม่าเด้ช่วงนี้
เราต้องพึ่งพา
มาม่าอาหารหลักเลย
อืมเดี๋ยว
หรือเสร็จละ
ได้ไหมคะพี่แรม
เรียม
จึ๊บ
เอาตรงนี้ออกนิดนึง
นี่เด้นี่เด้เปิดสองข้างนี่
นี่นี่นี่มาแล้วนี่
ปึ๊บ ให้แม่กล้องเปิดพะนะ
ห่ออย่างดีพะนะ
มันจะใหญ่เปิด
เออแม่แห้งบ่ถึงดอก
บ่แม่นใหญ่อย่างเดียวใหญ่แหลมน้องอุ้ยบ่แม่นนั่นนั่นเด้แม่กล้องกับแม่กล้องคือเก่าล่ะจ้า
อืม โอ้ยอยากเห็นลาย
อืม
ทันทันทัน
เอาแม่
แอนแอนแอนมันมา
ติ๊กตอก
จ้า
ฮัลโหล
ตอกตอก
คาดผิดแล้วนะคะอุ้ยขา
อะไรอ่ะ
หมายความว่าอะไรเนี่ยโอ้ยแล้วฝากเสียกไว้เขาผูกขี่ฟ้าไว้
อะไรอ่ะ
อุ้ย
บ้านเฮาแรงแล้วฝากเสียงไม่เฮาผูกขี้ฟ้าไว้ก็ได้
มิส
แล้วก็เอาผูกไว้ก็ได้
อ้า
มาเบิ่งมาเบิ่งน้ำยา มาเบิ่งน้ำยา
อีหยัง
ศิลาพนุไปตัวน้ำมาบ้างหัน
อัน
โอ้อันนี้เพิ่นฝากให้
นี้ มะเหมียว
เพิ่นฝากให้น้องซ้าย
โอ้โอ้มะเหมียว
จ้าเพิ่นฝากให้น้องซ้ายอีกผู้หนึ่ง
โอ
จ้า
้
จ้า
ให้ลูกมอมอ้ำอ่ำซะเป็นอย่างแน่อุ้ย
จ้า
อะไรเนี่ย
อ้ำ อ้ำ
อ่ำได้เด้เนี่ยเนาะ
โอ้ยมาให้อุ้ยอำก่อนซะ
รู้ใจตัวเนี่ย รู้สึกว่า
เอลเซ่หิวเมื่อไหร่ก็พกพาไปได้ทุกที่ กินใบเตย
อ้าวอันนี้คุณแม่ขอฝากขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับของฝากที่มีคุณค่าสำหรับแม่หลาย
จ้า
ยิ้มหน้าบานเลย
จ้า
มีคุณค่าทางจิตใจเนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาเอาแฟนคลับเขาอยากรู้จักว่าจ้าว่า เอฟ ซี เขาฝากส่งอีหยังมาให้เนี่ย เอาเขาสิเอามาให้เบิ่งก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้า
นี่เด้อจ้าป้าขนมนมเนย
แสดงว่าเราว่าเขานี่ขาดข้าว
<laughs> เออช่วงนี้บ่ได้ส่งข่าว
สงสัยว่าเขาสิตกข่าว
แม่
แม่น
แมนบออุ้ย
แล้วก็เลยเอาข้าวมาให้
เออแล้วก็เลยเอาข่าวมาให้เนี่ยอ๋อแล้วว่าเขาตกข่าว
<laughs>
บ่เรา
หึ
เราส่งข่าวมา
จีแล้วส่งข่าวมาโอ
โอ้แล้วส่งข่าว
้
เราส่งข่าว
แสดงว่าแล้วส่งข่าวมาให้
แต่ว่าเขาพอได้ส่งข่าวหาเราจังเดียว
จ้ะ
<laughs>
ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับข่าวสาร
ป้าที่ทัวเหมาะสำหรับยุคนี้เลย
อืม
ช่วงยุคยุคยุคกักตัวกินแต่มาม่าดีเลย
แต่ว่า เอลเซ่นี่แซ่บอีหลีจ้ะ
เอาบักลามาเอาไป
ก็แม่นดำน้าขึ้นมาเมื่อยเหรอ
ศิลา <laughs> มาเอาไหมครับนะ บอกบอกอันลานซ้ายอยู่ทั้งนานนั่นแหละ ปลาแหลมมีของมาเซอร์ไพรส์เด้อสนอกว่าน่ะ
อืม
ไม่ยังครับสันว่าผมมันต้องว่าเป็นขนมแต้ๆกันนะ
อันนี้ของลุงแก้วมือ
ก็เลยนำมาเบิ่ง
มืออื่นเสาร์เขาจะไปส่งเรา
อืม
จ้ะ
อันนี้หอม
ให้ฝากอีแม่เด้อ
จ้า
สตรอเบอรี่
จ้า
เอาไปส่งให้เรา จ้ะพี่ซ้ายสุดที่รักฝากมาให้ จ้ะ
มีหอดสุดที่รักนะจ๊ะ
ส่งมะนาวเก้านิ้ว
นะจ๊ะ นะจ๊ะ
จ้า
นะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ เอ้ยเหรียญมุกใหญ่ดีว่ะ เอาแม่ซิมซิมซิมให้เราเนี่ย ซิมซิมอันใด
แม่เปิดน้ำให้เรากันแม่ย่านแม่แขน
พอรู้ว่าสมองมันไปได้
ทีแรกครับไปกินขนมครับ
มาค่ะมาแม่ครับ
ครับครับมามาลูกมา
นะแม่
มีมีคำส่งท้ายด้วยนะมุกใหญ่มาก
ขนมหลายๆน้องอุ้ยเนาะโอ้ยทางทีมงานก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่แบบว่า
อร่อยอร่อยมากๆเลยค่ะ
ฮักแล้วก็คิดฮอดอีสานรีวิว บ่ขาดสายจ้า
ค่ะ
อันนี้แล้วก็
แล้วเป็นมิตรที่ดีกับเรา
เนี่ยเรามาเรียนเฮาฮอดพี่พร้อม
หลายหลายท่านเด้พี่แหลม
จ้ะ
ที่เขาบ่ได้เอ่ยซื้อเอ่ยน้ำเพิ่น
จ้ะ
จ้ะ
เพราะว่าเพิ่นกะ บ่อยากประสงค์ออกน้ำเนาะจ้ะกะหลายท่านอยู่ขอบคุณหลายๆจ้ะค่ะขอบคุณไปนะที่นี้พร้อมเลย
จ้ะ บาง จ้ะ
จ้า
จ้ะ
ขอบคุณอย่างจริงใจจ้ะขอบคุณจ้
ขอบคุณนำนะคะ
<laughs> มื้อนี้ก็อยู่แบบ
แต่ว่าเสียมารยาทอยู่ดอกจ้าทั้งกินทั้งโลก
<laughs> อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ
เมื่อคืน เมื่อคืนวานนี่แฟนคลับก็มายามแม่เดียว
โอ้ติจ้ะ
จ้ะมาจากอุดร
อืม
มาหอดบ้านเฮาสามทุ่มกว่า
อืม
เกือบสี่ทุ่ม
จ้ะ
แม่ก็หุงข้าวร้อนๆกรอกน้ำกรอกหยังให้กินบ่บ่ใกล้กันเด้
จ้ะ จ้ะ
ย่านแล้วย่านเฮาเฮาก็ย่านเราคือกันจ้ะระยะห่าง
รักษาระยะห่างอืม จ้ะ
อุ้ย
จ้ะ
คือบ่ไปนั่งพุ่น
เพราะว่าเป็นนางเงือกอยู่ในตอนนี้
จะแม่นเราเฮ็ดให้นางดีเนาะพ่อป๋องเนาะ นี่แม่
พี่น้องอยากเห็นว่าไปเป็นนางเอกเอ็มวีอีกวะ
<laughs>
เขากำลังงามตะยากับสำนักงาน
มื้อนี้ดำนาสามเบิดมื้อ
อืมผู้ใดไปเลี้ยงควายจ้ะแม่
พ่อ
อืมผู้ใดไปเลี้ยงควายเนาะ
จ้ะ
พี่น้องจ้าเป็นยังไงนะเนาะทางไกลทางไกลสุขสำบายดีบ่จ้าพี่น้อง คิดฮอดเฮาเนี่ยบ่เบิ่งแล้วคิดฮอดบ้านเนี่ยบ่จ้าพากันอยากกลับบ้านบ่ <laughs>
บ่ให้กลับดอกจ้าให้กักไว้ก่อน
แม่นอยู่แม่เนาะดำน้ำมาแม่ใหญ่
อัน
ขึ้นมาฮอดมีขนมหวานกินเซาใหญ่
แต่ว่าก็ดีเด้ พี่แหลมเอามาเซอร์ไพรส์แบบนี้
จ้า <laughs> อยากให้มาซุมื้อบ่
ตื่นจากงานน้ามาปุ๊บได้กินปั๊บเลย
<laughs>
ขนมมันหวานน้ำ
ไอ
เมื่อยมันจะแซ่บ
เพิ่นมา อยู่เพื่อกินไม่ใช่กินเพื่ออยู่นะเนี่ยวันเนี้ย
ดีขนาดเล่นบ่มาถึงย้ำขนาด
เพราะว่า ต้องการไอเอียงเขาเอิ้นว่าอย่างเกาะถ้าต้องการความหวานนะ
กิน
อืมกวาดไปพี่น้อง
ให้ปลากินน้ำ
แมนป่าหลายๆเด้อนี่ผู้เราเลี้ยงปลาพร้อมช่วงนี้อยู่ในช่วงภาวะเสี่ยงกลุ่มเสี่ยงมันหลายมาจากก็เลยได้พากันกักตัวอยู่น้ำเสียงน้าเฮ็ดจอดจอดแกดแกดอยู่จ้าเดี๋ยวนี้
อืม
โดนๆสิลอยมาพ้อกันเที่ยนึงกันบ่
แมนจ้ะ
จ้ะ <coughs>
แล้วการนั่นที่ว่าเขาให้ไปเปิดคลิป เปิดราคาหรือตลาดนัดเอียงต่างๆนี่เพิ่นงดเลยจ้ะ พาฝืนกับบ่ได้
แม่น ก็มีพี่น้องหลายท่านโทรมาว่าอยากให้ทีมงานเขาไปเปิดราคาหัวควายให้แต่ว่าเขาก็บ่สามารถไปได้จ้ะเพราะว่าเขาก็
จ้า
คือคือเขาต้องป้องกันเจ้าของ save ทีมงานนำพร้อมจ้ะพี่น้องเราก็บ่อยากข้ามไปหม่องอื่น
แม่นจ้ะ
ให้ให้อยากอยู่แต่เฉพาะ ของพวกเขาจังซี่แหมจ้ะ
จังจังหมู่บ้านของน้องอุ้ยกะ พื้นที่เสี่ยงคือกันในพี่แหลม
จ้ะ
เพราะว่าหมู่บ้านข้างกันเพิ่นก็เป็น
แม่น
แต่ว่าก็ไกลจากน้องอุ้ยอยู่
จ้ะ
เวลาน้องอุ้ยออกจากบ้านจังซี่น้องอุ้ยก็สิใส่แมส
จ้ะ
แต่ว่าคำเด้เพิ่นเข้าบ้านนอนเหมือนเราอุ้ยค่อยเข้าบ้าน
จ้ะ
<laughs> แทบสิบ่ได้เห็นนั่นคนในหมู่บ้านเดียวกันเลยจ้ะจนเพิ่นถามว่าอุ้ยย้ายไปอยู่ไส
จ้ะ อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้มันก็เป็นช่วงหนาให้หนานะ
จ้ะ
แม่กองก็เฮ็ดนะอุ้ยก็เฮ็ดนะพี่ละมีก็เฮ็ดงานแล้วก็เฮ็ดนาพร้อม
จ้ะ
ดูแลแม่พร้อมพ่อวัดก็ดูแลยายจังซี่แม่จ้ะ
แล้ว เราทั้งควายกับอยู่นาอยู่แล้ว
จ้ะ
จะเลยส่วนหลาย ไอ้กิจกิจกรรมหรือกิจวัตรประจำวัดอุ้ยก็สิมักหนุ่มจะอยู่กับนา
จ้ะ
จะอยู่กับนากับควายอยู่ทง
ช่วง ช่วงนี้ก็เลยบ่ค่อยได้พบปะกันหลายปานใดจ้ะ ถึงถึงอยู่อักไผอักมันอยู่นาไผนามันบ้านไผบ้านมัน
พี่น้องแซ่บแซ่บ ได้ทั้งกินทั้งบอก
จ้ะ เป็นเป็นเป็นหยังช่วงนี้เฮาจังค่อยบ่ได้ไปไสว่าติเพราะว่า อันมันมีคนมาจากต่างจังหวัดเนาะ เดี๋ยวนี้โอ้ยจุดอยู่บ้านนอกเฮานี่ก็เป็นตาย้านคือกันจ้ะพี่น้องเป็นตาย้านกว่าในเมืองเพราะว่าคนลังกลับบ้านหลายแล้วนี่นะ
จ้า เป็นเป็นลาย จังหวัดขอนแก่นเฮานี่พี่แหลมยอดรวมอยู่ที่ร้อยแล้วเด้
จ้ะ จ้ะ
ร้อยคนแล้ว เป็นแน่ทุกหมู่บ้าน
ร้อยคนอย่างเจ็ดร้อยพุ่นน่ะ
อัน ในอำเภอเฮาติเหรอ
ในอำเภอเฮาร้อยหนึ่ง
จ้าในอำเภอ้ภูเวียงร้อยหนึ่ง
โอ
จ้ะ
ร้อยเดียวที่บ้านเฮา
อุ้ยเว้าผิด
จ้ะในอำเภอภูเวียงเฮาเนี่ยก็ยอดเป็นร้อยเฮาก็เลยบ่กล้าไปไสจ้ะเดี๋ยวนี้
จ้า
จ้ะ
อยู่แต่จังซี่ล่ะอยู่กับธรรมชาติบ้านเฮาจังซี่ล่ะพี่น้องตื่นเช้ามาทงไร่ทงนายามมื้อแลงมาทงไร่ทงนาปลอดภัยไร้กังวลจ้ะพี่น้อง
แม่
<laughs>
ตั้งแต่ รออ้อมแอมเพิ่นบ้านใกล้เลี้ยงเคียงจังซี้มาถ่ายคลิปให้แหน่เด้อ
ก็บ่ไป
จ้าอยู่แต่แห่งไปบ่ได้
ไปบ่ได้จ้ะ
คือมันมัน มันเสี่ยงไหมจ้ะ
จ้ะ
ถ้าเป็นคนหนึ่งแล้วมันก็แห่งไปหมดเนาะพี่แรมเนาะ
แม่นจ้ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่แบบ
อันตราย
อยู่แบบจังซี่ไปก่อนอดทนไปก่อนจ้ะพี่น้องให้ให้ให้มันสถานการณ์ดีขึ้นก่อนเราก็จังค่อยสิไปหันไปนี่ ก็ก็มีแฟนคลับ ว่าพี่แลมเมียน้องอุ้ยไปหันไปนี่แน่อยากเบิ่งควายตัวนั้นตัวนี้แต่ว่าเราก็บ่สามารถจะไปได้จ้ะช่วงนี้เราก็เลยต้อง save
จ้ะ
save เจ้าของก่อนจังซี่แหมจ้ะ
แม้กระทั่งสิไปทาย คอกงัวคอกควายตำ หลังคาเฮียนตำเฮียนต่างๆนี่กับไปบ่ได้จ้า
จ้ะ
เพิ่นกับปิดคือกัน
จ้ะ
เพิ่นกับบ่ให้เข้าไปเยี่ยมชมแล้วเดี๋ยวนี้
วันนี้ น้องอุ้ย
จ้า
อัปเดตอาการของแม่เต็งเนาะจ้ะเนาะ
จ้า
จ้ะคือแม่เต็งเราช่วงนี้เราป่วยจ้ะแม่เต็ง เราป่วยก็ถือว่าหนักเติบอยู่จ้ะเขาอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยได้เป็นอาทิตย์แล้วจ้ะ
จะออกเมื่อคืนนี่ห้าทุ่ม
จ้ะเมื่อคืนนี่ก็ออกมาอยู่ห้องปกติแล้วหมอให้ออกมาพักฟื้นได้แล้ว
จะ ออกจาก ห้อง ไอซี
จ้ะ
ยู ห้าทุ่มจ้ะ
จ้ะ
แต่อาการตอนนี้ที่พอจิตโทรมาส่งข่าวช่วงบ่ายสองก็คือ ได้สติ
จ้ะ
แล้วแต่ก็ยังบ่ทันได้รู้เรื่องดีปานใด
อืม
ยังบ่เต็มยังบ่เต็มร้อยติอุ้ย
ก็ยังได้ป้อนข้าว ป้อนน้ำอยู่จ้ะ
อืมจ้ะ
แล้วไอ้ที่เขาเจาะเส้นเลือดใหญ่อยู่คอน่ะก็ยังบ่ทันได้เอาออก
จ้ะ
จ้ะ
พวกเฮาหลายๆคนรวมกับ เอฟ ซี แฟนคลับเฮาก็ส่งกำลังใจไปให้แม่เต็งเนาะ
จ้า
จ้ะให้แม่เต็งหายไวๆเซาไวๆจ้าได้มาเล่นมาม่วนกับพวกเฮาเนาะอุ้ยเนาะเนาะแม่
อยากไปเยี่ยมเราอยู่แต่ว่าเฮาก็ไปบ่ได้
จ้ะ
จ้ะ
ไปบ่ได้จ้ะ
ทางโรงพยาบาลเพิ่นบ่ให้เขาเยี่ยมจ้า
จ้ะ จ้ะ
จ้ะ
สิไปได้ก็คือคนในครอบครัวเข้าไปก็ไปใกล้ชิดคนป่วยบ่ได้เพิ่นก็มีแต่ให้วิดีโอคอล
จ้ะ ให้แม่น จ้ะ
หากัน
จ้ะ ด้วยสถานการณ์แบบนี้
จ้ะ
จ้ะก็เลยต้องแบบว่า ต้องเฮ็ดตามที่เพิ่นบอกป้าดอุ้ยตาเสียบเถอะ
หึ
ตาเสียบเถอะ
กินได้อยี่ติพี่แหลม
ได้
เอาสายบัวนั่นเมีย
โอ๊ย
เว้าแบบนี้ให้เขียดฉีกแล้วนี่ใจบ่ดีเด้จะหายใจความเลยเด้
บ่แม่นเขียดอีจิกเขียดอีจิกแล่นไกลไปว่าหั่น
อี
พี่แหลมแค่ว่าอุ้ยคือเป็นตาแซ่บเถอะ
อย่าได้จีกะจัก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 ไปเป็นตาแซ่บแท้กะว่าซั่นเนาะ
ว่าเดี๋ยวไปเห็นดอกบัวพอดีก็เป็นตาแกงแซ่บแต่ตอนเนี้ย
อืม
น้องอุ้ยเนาะแกงไข่ปลาทูแม่อุ้ย
อันนี้มันสั่นพี่แรม
เตี้ยโอ้เพราะมันน้ำมันตื้นเนาะ
แม่ แม่จ้ะ
โอ
เพราะว่าเขาเก็บน้ำไว้ได้หลายๆ
้ จ้ะ
มันเข่าเขาเตี้ยอยู่
จ้ะ
รอให้เข่าเขาขึ้นสูงกว่านี้กัน
อัน ถ้าพี่แรมอยากกินพี่แรมต้องไปเล่นอยู่นะเว้ย อุ้ยไปรักของยามมาให้
อืม
มันเพียงเอวอยู่
เดี๋ยว
แกงหวานหวานพี่แรมวัวไปแกงสองเที่ยวแล้ว
แกงใส่ปลาทูตำดีๆเนาะ
อืมบ่
แกงใส่หยัง
แกงใส่หมู
โอ้ย <laughs> แกงใส่กระทะแล้วเนาะ
ย่าว่าใส่ปลากระป๋องอีกใส่หม้อแล้วปลากระป๋องเทลุง
แม่นนะ
จ้า
แต่ว่าปลากระป๋องว่ามันขาว
จ้ะ
มันแม่นดอกหอม
อุ้ยผัดมักปลาทูอ่ะมันหอมดี
เดี๋ยวหนูมักปลาทูตำดีๆมุนๆแหลกๆใส่เคียงปู๊ใส่ผักอีตูลงไปหอม ใส่บังดู
นึกเห็นกองไงนึกวันส่งโออิชิตันมาให้ดีใจหมดเนาะ
อุ้ยเอาอีกแม่ลูกครับเอาอีกแม่
เออก็ส่งเขามาให้ดีปานนี้ล่ะ
ส่งกาว
ส่งข้าวย่างดิบดีเลย
แล้วว่าอันนี้เอาไปไว้ถ่ายอหย่างก็เดี๋ยวเดี๋ยว เรามีขอความ
ส่งข่าว
ฝากมาให้อยู่
นี่คือของแท้เนี่ยเนี่ยส่งข่าวกันเนี่ยของแท้เนี่ย
<laughs> ส่งข่าว
แต่ว่าเฮ้ยก็หลายปีนี่นี่ย่าก็เพิ่งเจอของแท้นี่ล่ะ
<laughs>
หมอก็เจอข้าวแท้นี่ล่ะเนี่ย เจอข้าวแท้เลยข้าวบ่ปลอมจักเม็ด
ข่าวจริง
อืมข้าวจริงเลย
ข่าวจริงข่าวจริง อันนี้เอาไว้สำหรับไปผูกกัน คอควายเห็ดบวงไว้ถ่ายย้ำเฮาสวนสวนเขาน่ะ สิดี
ดีเบิดล่ะ
จ้ะประโยชน์ของข้าวเนี่ยหลายอีหลีสมทรงข้าวอยู่จ้ะ
อืม อืม
ว่าสงสัยเราเห็นนั่น อยู่เฮียนมันบ่มีข้าวได้เนี่ยเนาะ
อืม เพิ่นเพิ่นก็เลยขอนั่นมาเอื้อยเอื้อยมื้ออื่นข่อยสิไปฉีดวัคซีนเด้อ <laughs> ย่านเพียอยู่ดอกถ้าเป็นหยังก็อย่าลืมส่งมาวางดอกไม้ข่อยในเด้อซั่น
โอ๊ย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 ตกน้ำที่แล้วเอาให้อุ้ยนะ
ฮะ
แปดแฉก
แล้วเขียนมาเมื่อวานเพิ่นเพิ่นตอนเพิ่นฉีดเนาะ
ส่งมะนาว
เพิ่นส่งมาให้
เก้านิ้ว อันนี้กรอบ
ตะโตนตะโตนต่อละพี่แหลม
อืมมาโอ้
เข็มหนึ่งผ่านไป ถ้าบ่ทันใจก็อย่าลืมมาวางดอก
ขอบคุณครับ ครับผม
ไม่จันเด้อว่าซั่น <laughs> ปวดแขนคักเอ้ยว่าซั่นว่า
เออ
โอ้ยตะโตนสาดอยู่เด้เนาะพุ่นน่ะ
<laughs> ทั้งย่านทั้งฉีด
ให้ ให้กันไม่ได้ดอกดอกไม้จันทน์เนี่ยนะ
ก็เลยว่าสิถ่ายรูปดอกไม้จันทน์ไปส่งไปให้ดอกเด้อคือสิบ่กล้าไปดอกย่านติดโควิดซั่นดอกว่า <laughs> ว้าว่าซั่นเพิ่นก็เด้
อืม โอ้มานี่ขาดผู้เดียวเนาะ
เนียน
ขาดผู้น้อยๆจ้อยๆ
คิดหอดไอ้อ้วนอยู่
เนาะ <laughs> แต่ว่าเรายากจุจ้ะมื้อนี้ เราอั่นภารกิจหลายอย่าง
หมู่หมู่วานนี่ดำนานตากฝนอยู่นี่ล่ะโอ้ยบรรยากาศคักพี่แหลม
อืมเมื่อวานฝนตกแฮง
อุ้ยอุ้ยดำตากฝนเลยเด่น
เด้อ
อุ้ยม่วนหลายอยู่ผู้เดียว
คุยบ่กินด้วยขอสวยน้ำหมู
เอามานี่เฮาก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆท่านเด้อจ้าที่ ส่งกำลังแรงใจมาให้แล้วก็ อันน้องซ้ายสุดที่รักนี่
จ้า
ส่งของกินของอยู่ของอยากของเสื้อไผ่หลายอันหลายอย่าง
กับ
จ้า
โอ้ดีใจคัก
โดยเฉพาะเจ้าของข้าวมันบ่
จ้าโดยเฉพาะอันซองข้าวมาให้นะจ๊ะ
เจ้าของข้าว
<laughs>
ขอบคุณหลายๆอันนี้ก็แจ้
ขอบคุณหลายๆจ้า
อันนี้ก็แจ้เมื่อยคนคุณแม่ได้หลายได้เนี่ย
จ้า
อัน มันก็เป็นสิ่งที่ว่า ประทับใจหลายๆอย่างเนาะพี่แหลมบ่ว่าสิเป็นสื่อทางคอมเมนต์
จ้า จ้า
เป็นของฝากเล็กๆน้อยๆ การให้กำลังใจ ทุกๆอย่างที่ พี่พี่น้องเขาเอาส่งมาพันสื่อต่างๆให้เนาะจ้ะ
อันนี้อ่านว่าจังไหนล่ะฮะ
จ้า
ขอบคุณหลายๆจ้ะมื้อนี้น้องอุ้ยพี่แหลมมี่ยากองแล้วก็น้องศิลาเฮาก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนฝากกดติดตามอีสานรีวิวกดไลค์กดแชร์เพื่อที่สิได้รับคลิปใหม่ๆจากช่องอีสานรีวิวเฮาเนาะจ้ะมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆจ้า
สวัสดีค่
ขอบคุณ
บ๊าย
ะ
จ้า มาละ
หันหน้ามา
เอา ปัดอุ้ยลงไหมอุ้ย มันเป็นตะมวนเถอะ ร้อยน้ำเนี่ยร้อยบกเนี่ย
ขึ้นมาหน่ะแดงเหรอเอาซองขนมขึ้นมานะลูกสกปรกครับ
ลา
ลาก่อนเถอะ เดี๋ยวละ
แม่นไหวน้ำให้แม่นจังไดเดี๋ยวนี้ โอ้ไหวน้ำเก่งแท้วะโถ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 
ร้อยน้ำ
ร้อยบกอ่ะ
มันคันได้หลายขึ้นขึ้น
ยืนขึ้นคักแล้วมันยืนได้ปะเนี่ย
หอยคันกัน บอกหอยคันดิ
แป๊ะ
โอ้ยปากก็แบบมันน้ำเลือกกระดอกกันเนี่ย
ไปล้างออกเด้อ
ใครก็มันน้ำเลือกกระดอกกันเดียมันก็ร้อยน้ำเก่งแต่สนอกว้าว้าหุ่นซ่าย่องอย่างเดียว อ้าวจบข้าววันนี้พี่น้องโกโฮม
แล้วเขาต้องเอาขยะไปทิ้ง
ไปให้มันเก็บ
เอาใส่ถุงนี้ก็ได้ครับ ใส่ถุงน้ำมิวใส่ถุงข้าวน้ำร้อนน่ะ
อืม ค่อยๆมาเด้อ
เออเออเออมดแดงกัด ปลาผักแวน ผักแวนกินกับเจียวป่าก็สิแซ่บเถอะ
มดแดงไฟ กัดแล้วไฟลุกบึ้ม
เออ เออ เอาอุ้ยเห็ดออกบ่เนี่ยอุ้ย
ยังค่ะ
ต้องจับราวจับราว
มือ มันกินละสตีได้อยู่ยางไม่แป้นเดียวได้อยู่
<laughs> เบิ่งไหมเบิ่งยากวางเพิ่นสิมาท่าใด ที่นี่ประเทศไทยมีฮอดธงชาติ
ฟื้นแล้วเนาะ
เอาใจซอยแม่กอง
สอนเขาอีหลีปีนี้เขาแล้วงาม
ฝนดีเนาะปีนี้
น้ำบาดาลพร้อมล่ะพี่แรม
จากลาวตะเนาะ
แน่เนาะ
ลาวซ้ายลาวขวา
จ้าน้ำบาดาล ยาเราบ่ถอดจักเที่ย
อืม
เวลาปล่อยมันก็สิลงผ่านมาหันมานี่มานี่มานี่ลงฮอดพี่
โอเค เรียบร้อยปลอดภัย
ปะบัดนี้เฮา
โอ้
ป้าเขาแตกกว่าดี
เอ้ยข้ามสะพานจากสะพานแล้วเนาะเนี่ย
<laughs>
มายังคะ
โอเซหรือยังคะ?